เริ่มแรกเนี่ยชาวบ้านจะกลัวทหารนะคะ ว่าเข้ามาพื้นที่ในพื้นที่กลัวว่าจะมาทำร้ายหรือว่าจะมาปิดล้อมหรือว่าจะมาจับกุมนะคะเป็นความเข้าใจของชาวบ้านในพื้นที่ แต่ตอนนี้ไม่ค่ะคือ ทหารเข้ามานี่ก็จะเป็นมิตรสัมพันธ์ แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันค่ะ
ฮับซอดอคา ชาวบ้านทุ่งคา ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา สะท้อนความรู้สึกต่อทหารค่ายสิรินธร เมื่อครั้งเข้ามาเชิญชวนให้พวกเธอเข้ารับการฝึกอบรม และเรียนรู้การทำเกษตรแผนใหม่ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ซึ่งการตัดสินใจเข้ารับการอบรมทำให้เธอมีความรู้ด้านการเกษตร สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จนปัจจุบัน เธอได้กลายเป็นหนึ่งในวิทยากรที่ร่วมกับทหารในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ไปแล้ว การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาปฏิบัติใช้อย่างเป็นรูปธรรม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์นะคะ ที่ช่วยลดช่องว่างค่ะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารและชาวบ้านลงได้ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน เริ่มเข้ามารับผิดชอบการแก้ปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และด้านการพัฒนาควบคู่กันไปอย่างสมดุล ประชาชนส่วนใหญ่เริ่มปฏิเสธความรุนแรง และให้ความร่วมมือกับภาครัฐมากขึ้น
จุดประสงค์ในการเข้ามาในพื้นที่นะครับของกองร้อยเนี่ยก็จะมาในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบนะครับมาช่วยเหลือชาวบ้านพยายาม รับวัฒนธรรมนะครับที่ดีๆนะครับของในพื้นที่นะครับแล้วก็พยายามปฏิบัติกับชาวบ้านนะครับให้เหมือนกับคนในครอบครัวนะครับ
จากการที่ทุกฝ่ายเข้าไปช่วยเหลือและส่งเสริมอาชีพ ทำให้เกิดกิจกรรมร่วมระหว่างข้าราชการและประชาชนมากขึ้น ขณะเดียวกันบรรยากาศของวิถีชีวิตแบบเดิมก็มีให้เห็นมากขึ้น ทั้งการสัญจรบนท้องถนน การค้าขายในเวลากลางคืน และร้านน้ำชาที่คึกคักไปด้วยผู้คนที่ออกมาพบปะสนทนากัน แสดงให้เห็นว่าทัศนคติที่ดีและความเชื่อมั่นของประชาชนกำลังกลับคืนมา ถ้ามีความเข้าใจและทุกฝ่ายร่วมแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจ ด้วยความรู้สึกถึงความเป็นเพื่อน ปัญหาทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ และปัญหาใหม่ๆก็จะไม่เกิดขึ้นตามมา ถ้ามีความตั้งใจจริง ตุ่นเชื่ออย่างนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ